ครับผมก็กินมื้อเที่ยงนะครับ กันอิ่มเรียบร้อยแล้ว สองสาวไป ช้อปปิ้งที่เซเว่นนะครับ ก็รอกันแป๊บหนึ่ง มื้อเที่ยงนี่กินกันที่ร้านนะฮะเฮือนล้านนานะครับ เป็นร้านอาหารไทยเนี่ยอยู่ในปั๊มนะครับปตท.ตรง พระราม 2มหาชัยเนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าร้านนี้มี อยู่หลายปั๊มปตท.หรือเปล่านะครับ รสชาติอาหารใช้ได้เลยนะครับที่ชอบมากที่สุด คือส้มตำปูปลาร้าก็อร่อยเลยนะครับ แล้วก็ คอหมูทอดน้ำปลานะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ แต่ที่ชอบก็คอหมูทอดน้ำปลากับส้มตำปูปลาร้านะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ลองแวะมากินกันดูนะครับ ชื่อร้าน เฮือนล้านนานะครับ รสชาติถูกปากแน่นอนนะครับ เป็นอาหารแบบรสชาติบ้านๆเลยนะครับทางเหนืออะไรแบบนี้ครับผมโอเคก็เดี๋ยว สองสาวช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปที่บ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับสมุทรสงครามน่าจะขับรถอีกสักประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม่เคยไปต้องดู Google Map ไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงแล้วก็จะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดู ต่ออีกนะครับ ครับเจอกันที่รีสอร์ทครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณนะครับเขาเรียกคลองโคนนะครับ เข้ามา กิโลก็ไม่รู้อะเข้ามาจากถนนพระราม 2นะครับ ก็ พอสมควรนะครับ เรามากันที่นี่นะครับ ชื่อ บ้านไม้ธารารีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตนะครับ บรรยากาศในรีสอร์ทครับก็มีบึงน้ำ นะครับ ที่จอดรถก็ได้หลายคันนะครับ ตรงนู้นเป็น พวกสวนน้ำนะครับ เป็น water park นะครับ มีสไลเดอร์มีอะไรนะครับ ที่พักก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆ เป็นบ้านไม้นะครับ มีไปยันต้นนู้นเลยนะครับ มีไปยันข้างใน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เช็คอินแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้เป็น reception นะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายของฝากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ตอนเย็นก็มานั่งทานอาหารได้ แต่เรา มีที่ทานอาหารมื้อเย็นของเราสำหรับวันนี้แล้ว ครับเราอยู่กันที่ห้องนี้นะครับ คืนนี้เราพักชื่อห้องบ้านปะการังนะครับ เป็น ห้อง วิวตามนี้นะครับ ติดบึง น้ำนะครับ มีสไลเดอร์ นะครับ ครับห้องนี้ราคาปกติ 1,500 บาทนะครับ ก็ พัก3คนนะครับ B12 ครับก็มี3เตียงนะครับ มีพัดลมมีแอร์นะครับ มีทีวี มีตู้เย็น
ใส่ หัวหน้าป้อน เวอร์ซัน
มีน้ำ3ขวดนะครับ มีรหัส Wi-Fi ให้นะครับ
เซ็กซี่เกิน เจอ ใส่เกงใน
ครับห้องน้ำนะครับก็สะอาดดีนะครับ มีกระดาษแล้วก็ มีโซนเปียกโซนแห้งฝักบัวนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีน่าจะเป็นสบู่กับ ครีมอาบน้ำนะครับ แต่เขาไม่มีแปรงสีฟันให้นะครับยาสีฟันต้องเตรียมมาเอง ตรงนี้ก็เป็นห้องพักนะครับโนนยาวไปข้างในเลย เดี๋ยวเราจะกินมื้อเย็นกันที่ตรงนี้นะครับ ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับในรีสอร์ท ตรงนี้เห็นว่านะครับเป็นร้านขายของฝากเดี๋ยวก็เปิด ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ 4-5 ทุ่ม ถึงจะปิดนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ บ้านไม้ธารา รีสอร์ท ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7 โมงนะครับ กำลังเดินไป ทานอาหารเช้ากัน นะครับยังไม่รู้เลยทานตรงไหน เราเดินไปดูก่อน ครับเราทานมื้อเช้ากันตรงนี้นะ มีข้าวต้มหมูสับอันนี้ไส้กรอก อันนี้เป็นผัดซีอิ๊ว ต้มจับฉ่าย ข้าวปลา อันนี้เป็นข้าวผัด ไข่ เป็นแตงโมนะครับแล้วก็ สลัดปลา ขนมปัง ชากาแฟ ครับก็จัดมานะครับข้าวต้ม สลัดไข่ดาวไส้กรอก ขนมปัง
น้ำแม่กินหน่อยปะ
ผัดซีอิ๊ว ครับ ห้องเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือ เป็นสวนน้ำเลย นะครับเป็น water park แล้วก็ฝั่งนี้ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเดินไปดู อันนี้เป็น ข้อควรระวังนะครับเป็น Adventure Zone นะครับ เปิด 10 โมงปิด 5 โมงเย็น อันนี้เป็นข้อปฏิบัติ การเข้า ใช้บริการสวนน้ำจืดนะครับ ขวามือตรงนี้ก็มีเป็น ร้าน คาเฟ่นะครับ แล้วก็มีชุดว่ายน้ำให้บริการ นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดสตาร์ทของ adventure นะครับ ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็ห้ามสวมกางเกงขายาว ที่มีกระดุมหมดซิปลงเล่นน้ำลงเล่นเครื่องเล่นนะครับ ก็วิ่งไปตามเนี้ย ไปโน่น วิ่งไปตาม น้ำน่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำกร่อยเนี่ยครับ